ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง ตลกแดกบ้านเพื่อน วันนี้เรามากินข้าวเย็นที่บ้านแม่มิ้วกี้นะคะ ดีใจมากตั้งแต่แม่มิ้วกี้ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นเนี่ยนั่นก็มาตลกกินฟรีบ้านเขาบ่อยมากเราถึงแล้ว ประตูบ้านคนรวยมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
สวัสดีค่ะเฮ้ยพี่แดนนี่เอาผู้หญิงที่ไหนเข้าบ้านน่ะ
แรง แล้วไปแล้ว
พี่แดนนี่เอาใครเข้าบ้านเนี่ย
เฮ้ย
หนูขอผ้าปิดปากเป็นอูนิสักถาดเดียว
มีให้4ถาดวันนี้
โอ้ กินเลยไหมคะ
มาเลยเอาไปสิฮะเฮ้ยก่อนไปเนี่ยฮะ
ไป คือถ้าใครเป็นโควิดอดกินนะคะ
อดเข้ามาตั้งแต่นอก
ลุ้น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 
เฮ้ย62เฮ้ย62
ได้แดกฟรีแล้ว
เดี๋ยวมาตรการนี่โอเค เรียบร้อยเชิญครับผม
ไม่ได้มีเรามาตลกแดกคนเดียวมิกซี่ก็มาตลกแดกด้วย
แต่ฉันตลกแดดในการถือกล้องใหญ่มานะไม่น่าเกลียด
ตอนมากินอูนิของแพงหน่อยก็จ้างตากล้อง่
ใช
ฉันหน้าด้านอยู่แล้วฉันถ่ายด้วยมือถือเชิดๆแม่มิ้วกี้นะคะวันนี้แม่เชิญมาบ้านเพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าวันนี้แม่มี chef's table มาทำให้ที่บ้านเราก็อยากจะบอกว่าโอมากาเนะค่ะ มีเมนูใหม่เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้เรามีแค่5คน
หนูไม่ได้ห่วงอะไรเลยหนูห่วงแค่ว่าวันนี้เก็บตังค์ไหม
ไม่เก็บไม่เก็บ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราอยู่
คุณวิทูลสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหว้เลยถึงกับไหว้เลย
สวัสดีค่ะ ดังแล้วว่าขอแรงเซ็นหน่อย
เฮ้ย
ไม่
อันนี้คุณวิทูลเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ก็ได้
เฮ้ยตายแล้วเป็นเกียรติมากเลยครับที่วันนี้มีคุณวิทูลมาอยู่กับเรา
เขามีรายการใหม่แล้วนะวิ
ครับ
ขอ
คอ
อุ้ย
ล่ะถ้าแม่มีผู้ชายคนไหนอยากแนะนำให้มาออกรายการมาเคาะเคาะบอกได้นะคะ
มีเลย
หรือว่าให้หนูมาเคาะแดดดีได้ไหม
ได้ดีได้ขอได้ขอได้
เพราะอะไรฮะ
อุ้ยอีวีเคาะแรงนะคะคุณพ่อค่ะ
อุ้ย
อีวีเคาะที่จุกนะคะ
อุ้ย
ตัวมันใหญ่แล้วมันเคาะหนักอ่ะ
โอ้โห
เมาพี่นัท
เมนูแรกนะคะยำแซลมอนที่เสิร์ฟบนจานของอิฟแซงโฮฮองเวอร์มากชิ้นโตชิ้นหนามากนะคะ ทำไมมันต้องเสิร์ฟบนจานแบบอิฟแซงโฮฮองอย่างเงี้ยฮะ
นี่มันบ้านใครคะ บ้านแม่มิวกี้นะ
เออเอาสิเวอร์มากเดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูต่อไปเนี่ยเขาจะเสิร์ฟบนอะไร
อาจจะมีเสือบนตัว
โอ้
ไม่ใช่ตัวแม่นะ ตัวผัวเอ้ย
โอ้ย
พร้อมค่ะ
แล้วก็เลยลุมกินเหรอ
เฮ้ย
ก็ให้ลุงกินภาพมันจะดูบุจาดเบาๆนะคะ
ลุมกินมาตัว เป็น ปอบเป็นแรง
ผักชีติดคอเลย
เมนูที่สองเป็นสลัดปลาเงินโรยด้วยไข่กุ้ง ปลาเงินจะทอดกรอบมากแล้วก็จะมีตัวสาหร่ายนะคะ
อ่ะของหนูเสร็จแล้วมาพี่แดนพูดไป
เมืองปลากรอบไหม
ที่สุด
ไหนลองดูดิกรอบไหม อีดอกเอาเสียงจริงสิ แล้วเชฟก็นั่งทำกันตรงนี้เลยแบบเวอร์ปลาบูนะคะ
ตัวนี้คือโฮโบะเนื้อเป็นไงฮะ
อันนี้อร่อยหวาน
โอ้โหเนี่ยนะจะโฮโบะนะครับไปแล่บางแล้วก็จิ้มกับคอนเสิร์ตนี่คือปลาตามฤดูกาล
ที่โอมากาเนะมีไหม
มี
เห็นไหมล่ะ
ล่าสุดเปิดประมูลไปนี่ขายดีมากเพราะว่าเราประมูลเป็นตัวปุ๊บแล้วคุณอยากสั่งอะไรปุ๊บเราทำให้แล้วก็ส่งถึงบ้านนะ
เราทำให้เลย อ่ะเลิศ
ยกตัวแล่บางครึ่งทำซูชิครึ่งหัวไปต้ม
เออ
นี่
เราก็จะได้ของใหม่เลย
แน่นอน
ตาใสมากเหมือนของปลอม
หน้ามันเหมือนมันงอนเนาะ
มันเบะปากอ่ะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวคำต่อไปจะเสิร์ฟเป็นอะไรนะคะ
เป็นซาชิมิครับผม เราจะเสิร์ฟเป็นปลาทูน่าญี่ปุ่นก่อน ให้ทานทั้ง 3 ส่วนเลย
มัน
อากามิเนื้อแดงชูโทโร่
ไม่ได้ปิดหมดดับเหรอ
มันปานกลางแล้วก็โอโทโร่ละลายในปาก เซตซาซิมินะครับ วิธีทานนี่คือให้เริ่มจากปลาเนื้อขาวก่อนพาเลก่อน
คาเรก่อนนะฮะ
ที่มีอิกุระอยู่ด้านบนนะครับผม
นี่
ก็คืออันนี
ทานตรงนั้นก่อน แล้วก็ทานเสร็จปุ๊บก็มาทานกับโฮโบะแล้วก็ปลาเนื้อแดงนะครับ
้
แล้วก็โอโทโร่เลยครับผม
โอเค
อ๋อโอเค
โอ้โทรศัพท์ทา
เนื้อปลามันเด้งกรอบอ่ะ ปลาสีแดงไม่ทำหน้าอย่างนั้นนะแม่
มันเลยนะ
และนี่คือราชาของปลาดิบนะคะกับโอโทโร่นั่นเองค่ะเวลาไปร้านซูชินะคะปลาที่แพงที่สุดเลยก็คือจะเป็นโอโทโร่เนาะความอร่อยมันก็คือละลายในปากแล้วก็มันๆอ่ะแทรกอยู่ทุกจุดของเนื้อเลย
อันนี้เป็นจานต่อไป
โอ้โหสวยมาก
นี่ ตัวนี้จำได้ไหมคราวที่แล้วที่ไปกินที่ร้านนี
ทานแล้วฮะอร่อย
่
ซินเบลเลอร์เลยเห็นไหมล่ะ
วับโม
โอ้โห อันนี้จะตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้จะเป็นบาฟุนทั้งคู่บาฟุนก็จะมีความหวานบวกความ
ค่ะ
creamy นิดๆนะครับแต่หวานนำสีสวยเรื่องของการเรียงสวยนี่คือเป็นการคัดเกรดอยู่แล้วสีสวยเรียงสวยแบบนี้นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นข้ามมาทางฝั่งของมุราสกิเพราะว่าช่วงเดือนนี้มุราสกิกำลังจะเริ่มผลิตได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เลยนำมุราสกิมาแล้วก็ตัวนี้นะฮะไดเซ
ค่ะ
นเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่หายากมากปีหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆว่าครึ่งปีหลังของ 2020 นะผมสั่งจองเข้าไปไม่มีและตัวที่ยากกว่าคือกล่องเนี้ย200 กรัมปกติเขาทำ 300 กล่อง200
ครับ อืม
กรัมเนี่ยนี่กล่องแรกในชีวิตเลยที่ได้มา
ชีวิต
กล่องแรกในชีวิตที่ได้มาไม่เคยเห็นไดเซนกล่องแบบนี้จริงๆก็เลยวันนี้เอามาลองด้วยกันเลย
โอ้โห ได้ฮะ
วันนี้เลยขอเอามาลองด้วยกันว่าเป็นยังไงเปิด
มา
ไดเซนเนี่ยเป็นแบรนด์นี้ที่หายากมาก
โอ
ออกมาเป็นชิ้นเลยเนาะ
้
มันเป็นมุราสกิตัวนี้จะได้ความ creamy เต็มๆแต่ถ้าแอบกระซิบนิดนึงสีมันดูเข้มกว่าปกตินิดนึง
โอ้โหวันนี้มีสังขยามาเสิร์ฟด้วยสังขยาน่าทานมากค่ะพ่อ
อูนิฮะ
นอกจากสังขยาพ่อมีอะไรมาให้หนูกินอีกฮะ
ครับผมเห็ดหลินจือ เห็ดทรัฟเฟิลครับ
มีของที่ระลึกให้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่นะจะได้ลองแซะอูนิเองเพราะปกติไปที่ร้านก็จะเขาทำมาให้แล้วเนาะ
ผมถือ ปึ๊บ
อย่างนี้เหรอคะกลัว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 
นั่นแหละไปเลยลึกๆลึกๆกดให้ลึกๆกดให้ลึกๆนั่นแหละนั่นแหละ
ในฐานะที่พี่นัทเคยเสียบมาก่อนพี่นัทก็จะถนัดอะไร
ฉันเสียบบ่อยเห็นไหมล่ะเนี่ยฉันทำได้เซียนมากนี่พี่มิกพ่อมันใหญ่ยาวมากเลยอ่ะ
อย่าไปกลัวนะเราทำได้เราทำได้เราท่องมาในใจและแคนดู
และแคนดูหนูทำได้
ดันอีกดันอีกให้มันออฟให้มันออฟ เอามันออฟ เออ ครีมมี่เนาะมันจุยแล้วก็แต่
อร่อยมากเลยอ่ะ
เออ
อร่อยมากๆอันนี้มันจะมีความแน่นๆนะคะ
นักแสดง
จริต
จานนี้นะคะคือรวมหลายอย่างมากค่ะจะมีชูโทโร่นะคะอยู่ข้างล่างอูนินะคะมีเห็ดทรัฟเฟิลมีไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ยังมีกุ้งหวานด้วยซึ่งเขาแนะนำให้กินกุ้งหวานก่อน
หอมอ่ะ เหมือนมีใส่อะไรในกุ้ง อ่ะ หอมอร่อยมากเลยอ่ะ
หวานกับยูสุ ยูสุก็จะเป็น
กุ้งหวานคือหวานมากแล้วกุ้งนะคะเขาก็จะโรยด้วยส้มยูสุซึ่งมันจะหอมกลิ่นส้มมากๆเขาบอกให้กินให้จบในคำเดียว
จานนี้จะบอกว่า อุ๊ยอร่อยอ่ะ จริง
เมนูต่อไปคือน้องหมึกนะคะ ทาดา
น่าอีสมาก
มีทั้งปลาหมึกมีปลาเนื้อขาวมีอูนิมีเห็ดทรัฟเฟิลมีไข่ปลาคาเวียร์มีทอง
เดี๋ยวมันจะเริ่มแตกโบ๊ะออกมา
คำนี้จะประมาณกี่บาทอันนี้อยากรู้
คำนี้เอาโหกี่บาทคิดยากเลย
2,000ได้นะเพราะว่ามีทั้งคาเวียร์มีทั้งอูนิแล้วอูนิเราให้เยอะ
แล้วมีทองด้วย
มีทองด้วย
ทัฟเฟิล
กูจะไม่ขี้ไปอาทิตย์หนึ่งให้มันอยู่ในตัวให้คุ้มก่อนอุ้ยเมนูต่อมานะคะอันนี้มีอะไรบ้างคะพี่มิวกี้
ก็แบบนี้ก็แบบนี้ก็
<laughs> จะมีทั้งอูนิมีไข่ปลาคาเวียร์มีทองมีเห็ดทรัฟเฟิลแม่หนูถามหน่อยว่าของพวกนี้ราคามันแพงขนาดไหน
ก็มีราคาเนาะถือว่าของมีราคา
จริงๆถือว่ามีราคาแต่ร้านเราต้องบอกว่าเราคัดของที่มีคุณภาพดีที่สุดในราคาที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ในตลาดเพราะเรานำเข้าเองโดยตรงและของสดทุกวัน
นี่
จริง เพราะ
มีลูกค้าค่ะ
ว่าดิฉันเป็นลูกค้าแล้วดิฉันก็รู้สึกว่ากินอูนิของโอมากาเนสไม่เหมือนกับที่ไหนเลยคือถ้ากินอันนี้แล้วนะ ไปกินที่อื่นก็คือแบบเอ้ยอะไร
โอ
ตามที่อกเพื่อน
้
อันนี้จริงอันนี้จริง
<laughs>
เนี่ยปากเป็นทองเลย
โอ๊ยฉันเสียวเดี๋ยวฉันนึกแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่ใช่ได้กูบ้างดิปากเป็นน้องเต็มเลย
ฉันนึกแล้ว ไม่เอา กูจะใช้ได้มึงได้ไหมมิกอุบาทน่าเกลียดคำนี้ทางโต๊ะเขาบอกว่ากรอบมาก
มันกินโต๊ะต้นนี้ไป
มาละ
อืม
ฟันแตกร้อยกรอบมาก โอ้โหคำต่อมา
ว้าบนี่ฮะโอโทโร่และชูโทโร่ไม่พลาดที่ต้อง top ด้วยอูนิ
ฮะ ทาดา โอ
หล่อนเคยไปกินโอมากาเสะที่ไหนเราก็มีอูนิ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 ปะ
้ จริง
คุ้มในอีดอก
แล้ว
มีอูนิทุกคำ
หล่อนเคยไปกินโอมากาเสะที่ไหนเสิร์ฟบางทีละสองคำปะล่ะ
เออ เออ
จริง อยากรู้ว่าคนที่ดูอยู่แล้วอยากกินแบบหนูอย่างเงี้ยให้ทำโอมากาเสะที่บ้านอย่างเงี้ยคอร์สที่เรากินอยู่จะประมาณหัวละกี่บาท
ขั้นต่ำนะคะ5,000
อ่ะ
5,000 บาท
เออหกคน
กรุบกริบ
ให้ขนาดเนี้ยคิดดูเอา
แล้วไปจัดให้ที่บ้านได้เลย
แล้วไปถึงบ้าน
เดี๋ยวอย่าพูดว่าให้ขนาดนี้เพราะว่าให้ขนาดนี้ไม่ได้
<laughs> เริ่มต้น 5,000 บาท แล้วก็จะปรับไปเรื่อยๆ ตามความลักช
ความต้องการแล้วก็ของลูกค้าค่ะว่าต้องการแบบไหน
ู
เห็นไหมล่ะ
แต่ความเลิศคือ
ก็คือ add-on ได้
เขาไปแทบให้ถึงบ้านออกจากบ้านก็เสียค่าน้ำมันและอีดอกค่าแต่งหน้าอีกนี่ไม่ต้องแต่งหน้าได้กินที่บ้านด้วย
ตกใจนะคือมีทั้งโอโทโร่เห็ดทรัฟเฟิลแล้วโปะด้วยอูนิเริ่มต้นกว่า
เกินไปมาก
5,000 บาทเองไปทำให้ที่บ้านด้วย มึงรู้ไหม เขาบอกว่าเวลากินทองไปอ่ะ มันจะไม่ย่อย แล้วมันจะออกมาข้างนอกเอง เคยสังเกตไหม
ออกมายังไงอะไม่ค่อยสังเกตลิลลี่ตัวเอง
เดี๋ยวมื้อนี้แหละ เพราะโอมากาเนะเขาเสิร์ฟทองเยอะมาก
เรากินเยอะเหรอ ฉันนึกว่ากินเข้าไปแล้วข้างในเราจะเป็นทองมันเป็นละลายอยู่ในนั้น
นี
นี่่
เป็นโฮตาเตะนะคะ โปะด้วยอูนิแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ทองคำรวมเทพมากๆเลยนะ คือที่โอมากาเนะเขาเสิร์ฟแต่แบบตัวท็อปทั้งนั้นนะ
นี่
ซุปปูนะคะ แล้วก็โรยเห็ดทรัฟเฟิลไปเลยจุกๆพี่เรนนี่ค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลนี่โลเป็นแสนจริงไหม
จริงครับ
ซุปปูนะคะ แล้วเชฟเขาก็จะมาขูดทรัฟเฟิลโอ้โห
นี่
ใส่มาเยอะค่ะ โลละแสนค่ะ ใส่อีกค่ะจุกมาก
ถูกไปเลยถูกไปอีกเออ
แล้วถ้าเชฟอ่ะมันคงเป็นแกงจืดที่แพงที่สุดในชีวิตของฉันละ ปูหิมะนะคะ
เลิศ กูอยากรู้ว่า
มื้อนี้นะคะ ก็อร่อยมาก ขอบคุณทางแม่มิ้วกี้แล้วก็พ่อเดนนี่มากเลยนะค
ยินดีค่
ยินดีครับผ
ะ
ะ
ม
อร่อยมากๆ ใครที่อยากทานแบบนั้นนะคะ ก็สั่งได้ที่โอมากาเนสนะคะ
ได้
แต่ว่าดิฉันจะไม่สั่งนะคะ ดิฉันจะคอยเดินย่องๆมาเย็นนี้แม่กินอะไร แล้วก็
ใช่เหมือนที่ดิฉันทำว่าเวลาบ้านมีงานก็จะประกาศว่าขอโทษด้วยนะคะวันนี้บ้าน Nisamanee มีงานนะคะต้องผิดพลาดประการใดขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ไม่ได้ในหมู่บ้านด่าหนูหมดแล้ว วันนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงตลกแดกบ้านเพื่อนคืออร่อยมากๆก็ขอบคุณโอมากาเนสมากๆเลย
ค่ะ
ยินดีครับ
นะคะ
ดีคะ
ขอบคุณครับผ่ม
ว้า
พ่อไม่ทันเลยเอาใหม่
อ่ะ
1 2
ว้า
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
อืม
มันเป็นยังไง
ก็กินทัฟเฟิลอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลมันเหมือน
อาซุ
ใช่ ฉันเคยคิดว่ากลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลมันเหมือน
อาซุ แต่มันกินมันอร่อย
มันจะมีบางช่วงจังหวะที่กลิ่นมันคล้าย
กินพวกแบบ
คิดภาพตามเลย
ไฮเตอร์คอลีนอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน
ผมว่าคุณคิดกันไปเอง
เพราะว่าพี่เดนนี่อาจจะไม่เคยเอาเข้าปากด้วย
ว้า
ถ้ากูเอาเข้าปากก็ไม่ปกติแล้วนะ